เดี๋ยวลองชิมก่อนนะมันคือมะขามเปียกอะ เมื่อกี้พร้อมนี่นี่ นี่นะคะ มะขามน้ำหวานบอกว่ากระถินที่นกกี้เก็บมาเนี่ยกว่าไม่มีกินค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้นกกี้กำลังจะแพ็คของกลับบ้านเนาะเป็นทริปสุดท้าย วันสุดท้ายของของนกกี้แล้ว เมื่อวานนี้นกกี้อ่ะขับรถไปซื้ออ ขนมแล้วก็น้ำแล้วนกกี้ก็ขับรถผ่านเอ่อจุดจุดนึงอ่ะนกกี้เห็นต้นมะขามนกกี้ก็เลยว่าจะไปเก็บ แล้วนกกี้ก็เห็นต้นเหมือนต้นกระถินด้วย วันนี้นกกี้ก็เลยจะเก็บ เอาไปฝากเพื่อนแล้วก็ไปกินเองด้วย แต่คราวนี้ มะขามมันสูงเดี๋ยวนกกี้จะแวะ เอ่อไอตรง เอ่อไอตรง service ก่อนจะยืมบันไดเขา แล้วก็ไปปีนเก็บต้นมะขาม เดี๋ยวไปเก็บ มะขามกับกระถินกับนกกี้กันดีกว่านะ ดูสิจะรอดไหม มาถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนกกี้ ไปค้นๆก่อน เนี่ยมันมีเป็นแบบนี้มันเหมือนมะขามหวานเลยอะค่ะ เนี่ย แต่ว่า เนี่ยมันมีแบบนี้ด้วย นี่นี่นี่แบบอ่อนๆอะ นี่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  นี่ แล้วนกกี้อยากเก็บยอดอะไปทำต้มยำด้วยอะต้มยำยอดมะขามอะ ปัญหาคือ จะเก็บเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่นี่นี่มันมีเป็นแบบอย่างงี้อะที่แบบว่าเปลือกมันออกแล้ว สรุปมันคือมะขามอะไรไม่รู้นกกี้ก็ว่าจะเก็บแค่เป็นอ่อนๆไปกิน อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็อ่อนเกิน แต่ทำไมไม่เห็นยอดมะขามแบบที่เขาขายกันเลยอ่ะ เดี๋ยวนกกี้เก็บก่อนนกกี้เก็บก่อน เฮ้ย เดี๋ยวอันสูงๆนกกี้จะใช้ปีนเอานะ ไม่ใช่สิใช้บันไดนกกี้ยืมบันไดเขามาแล้ว แต่ก็เตี้ยไม่รู้ว่าบันไดจะช่วยได้หรือเปล่าเลยอะ ดูนู่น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  นกกี้พร้อมแล้วนะ เว้ย นี่นี่ หูตรงนั้นเต็มเลยนกเกี้ยวไม่ถึงอ่ะ โอ้ย หักหัก มาคนเดียวตรงเนี้ยแล้วก็เมื่อวานเพิ่งทำขาตั้งกล้องอุ้ย ก็ไม่รู้จักเอามาอีก แล้วก็เตี้ยนะ โอ้ย โอ้ย อุ้ย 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 อันนี้เป็นแบบนี้ไม่รู้มันกินได้หรือเปล่าอ่ะ เก็บเก็บเก็บไปก่อนเพื่อนนกกี้คงรู้ว่ากินได้ไหมแต่นกกี้ก็จะเก็บอ่อนๆไปด้วย ดูนะ อุปกรณ์มีก็ไม่เคยรู้จักจะเอามาใช้ อืม โอ้ยนี่นกกี้แบบเหยียดสุดปลายนิ้วหัวแม่โป้งนกกี้เลยนะเนี่ย นกกี้แอบชิมละ มันคือมะขามเปียกอะเพื่อนเพื่อน อืม โอ้ย โอ้ย เอ้ย ตรงไหนอีก จิ๋วก็เอาไม่มีทางเลือกจิ๋วจิ๋วก็เอาเอาหมด ไม่ได้มาบ่อยๆแถวบ้านไม่มีอีก อืม นี่
Oh, no way.
เพื่อนๆเห็นไหมอ่ะ มันอยู่สูงมากเลยอันนั้นเอาไม่ได้เป้งๆทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้ย เดี๋ยวลองชิมก่อนนะ มันคือมะขามเปียกอ่ะ คือมันเปรี้ยวมาก โคตรเปรี้ยวเลยอ่ะ มันเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ แต่นกกี้อะ เตี้ยมีบันไดเราก็ยังเก็บไม่ถึง ดู เยอะสุดๆเลยอะ ฝนจะตกแล้วด้วยเดี๋ยวรีบเพ่นดีกว่า ตอนนี้ เก็บมะขามมาได้หน่อยนึงฝนก็เริ่มจะ ปล่อยๆแล้วอะแต่ว่าเสียดายอะเพราะว่านกกี้กลับวันนี้แล้วอะนกกี้ก็เลยเอานะ ลุยเดินไปเก็บกระถินอีกดีกว่าไหนๆก็มาแล้วอะ เฮ้ย นู่นที่เห็นอยู่ตรงนู่นมันจะเป็นดงกระถินริมทางนะคะ ดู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  นี่คือถนนที่จะไปไมอามี่นะคะเพื่อนๆ นี่ เดือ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  โอ้ยเสียง ลมไม่รู้เพื่อนๆจะได้ยินกันหรือเปล่าลมแรง กระถินเห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวนกกี้ไปตรงที่มันไกลที่สุดก่อนไปเก็บก่อน นี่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  ฮ่าฮ่า เมื่อกี้นะคะ ฝนตกเพื่อนๆ นกกี้ก็เลย รีบเพ่นกลับที่พักอาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนี่นกกี้กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะคะนกกี้ก็ได้ กระถิน แล้วก็ได้ มะขามไปฝาก เพื่อนนะคะไปฝากน้ำหวานด้วย ก็เดี๋ยวนกกี้ก็จะ เดินทางกลับแล้วก็ไปแวะบ้านน้ำหวานหาข้าวกินฟรีเนาะแล้วก็ไปเล่นกับ น้องมะลิด้วย <laughs> ไปหาข้าวกินฟรีแล้วก็ไปเล่นกับน้องมะลิ แล้วก็ เดี๋ยวไปดูกันว่านกกี้อ่ะได้มะขามมาถูกใจน้ำหวานหรือเปล่า นี่นะคะ มะขามที่นกกี้เก็บมาได้กับ กระถินนะคะน้ำหวานบอกว่ากระถินที่นกกี้เก็บมาเนี่ยมันแก่เคี้ยวยากเม็ดก็ไม่ค่อยมีแต่ก็ดีกว่าไม่มีกินค่ะ นี่ นี่นะคะ แล้ววันนี้มา หาน้ำหวานเนาะลาบปากเลยเพราะว่า มี เงาะ เงาะสดนะคะแต่ว่าเราก็กินไปบ้างแล้วนะคะนี่ นี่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  แล้วก็ยังมีลำไยค่ะเพราะน้ำหวานอะไป เก็บลำไยมาอีก เดี๋ยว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  แล้วก็ยังมีขนมอีก นี่ค่ะน้ำหวานซื้อไว้ให้ นี่ แล้วลาภปากอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่มาที่นี่ พอดีว่าวันนี้เพื่อนของน้ำหวานเป็นแบบทำกับข้าวไปถวายพระ ก็เลยนำกับข้าวอ่ะมาแบ่งให้มาแบ่งปันก็คือไปถวายพระเสร็จแล้วก็นำกลับมาบางส่วนมามาแบ่งให้กิน เดี๋ยวจะให้ดูว่าแค่บางส่วนของเขาเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ นี่มาเป็นแบบนี้เลยนะคะ บัวลอยนะคะ บัวลอยน้ำขิง แล้วก็มีข้าวมาให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็มีขิงเพิ่มให้ ขิง นี่ มีข้าวมาด้วยนะคะ แล้วก็ผัก แล้วก็มีแบบข้าวเยอะมากเลยนะคะ โอ้โห แล้วก็มีบะหมี่เป็ด โอ้โห อะไรเนี่ยเยอะไปหมดเลย นี่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีอะไรอีกอะแกงอะไรสักอย่างอะนะคะ เนี่ยค่ะนกกี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่เขาเอามาให้เยอะมากเลยเพื่อนๆ ซึ่งนกกี้ก็ได้ลาบปาก แล้วนี่ก็เมื่อกี้นะคะ ที่บอกเงาะนะคะ มันจะมาเป็นกล่องแบบนี้ มาจากประเทศโกเตมาลานะคะ กล่องเนี้ยห้าพาวสิบห้าดอลลาร์นะคะ นั่งกินกับหวาน สองคนจะหมดห้าพาวแล้วค่ะ แล้วก็นี่อีกหนึ่งกล่องนะคะ หวานซื้อไว้ให้ นี่นะคะ แล้วนี่ก็มีแจ่วปลาร้า แจ่วปลาดุก นี่ เห็นไหมคะเพื่อนๆ มีน้ำใจเก็บมะขามมาให้น้ำหวาน มีน้ำใจชาตินี้ได้กินชาตินี้ค่ะ ทำการทำบุญเนี่ยมันเห็นผลในชาตินี้จริงๆ วันนี้ก็เลยเป็นลาบปากของนกกี้เลยนะคะ ปลื้มมีความสุข แล้วเดี๋ยวนกกี้ขอตัวไปเล่นกับหลานๆก่อนนะ เดี๋ยวหลานๆเล่นน้ำอยู่ข้างนอก เดี๋ยวไปเล่นกับหลานๆ